ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี doglottoai เป็นประจำเช่นเคยครับมันอยู่กับแอดมินนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรหวยครับนี่ครับ เปิดสูตรขึ้นมานะครับก็จะมีทั้งหมดแปดห้องครับแล้วก็เลือกห้องที่ดีที่สุดนะครับห้องที่ดีที่สุดจะขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับแบบห้องที่สองแบบนี้นะครับ สูตรนี้ก็ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับสำหรับห้องนี้ครับก็ นี่ครับดูจากสถิติด้านล่างนะครับแถบสีเขียวรูปยิ้มคือเข้านะครับจุดสีแดงคือไม่เข้าครับ นี่ครับล่าสุดครับออกโอ้โหนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับเก้ารอบติดครับเข้ายาวๆเลยครับเก้ารอบติดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแทงพาแทงตามห้องนี้เลยครับ ห้องที่สองนะครับ ห้องที่สองนะครับเดี๋ยวพาไปแทงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปแทงกันก่อนนะครับก็สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้ครับแอดมินเอาสูตรมาเจาะหาเงินกันอยู่นะครับเข้าแทงหวยครับมาที่ยี่กี่เฮียหมาห้านาทีตัวนี้ครับอ่ากดเลยครับออกผลทุกๆห้านาทีครับรอบที่เจ็ดสิบสามครับ เดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวสูตรครับห้องที่สองนะครับรอบที่เจ็ดสิบสามตัวนี้ครับ สูตรให้เลขคู่ครับรูดหลังครับเลขคู่รูดหลังนะครับไปเลยครับสองตัวบนครับ สูตรให้รูดหลังนะครับก็เลขคู่ครับกดเลยครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดครับอ่ะกดรูดนะครับ รูดเสร็จก็ใส่ราคายืนยันส่งโปรยได้เลยครับโอเคครับเรียบร้อยครับซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสำหรับตัวเว็บนี้ก็จะมีหวยยี่กี่ให้แทงตามทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่รอบนะครับแอดมินก็ตามรอบที่เจ็ดสิบสามไปครับ เดี๋ยวกลับมาที่ตัวสูตรนะครับเราก็มาวิธีการดูสูตรนะครับแล้วก็แทงตามกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับแอดมินก็แทงตามรอบนี้ไปแล้วนะครับออกผลค่อนข้างที่จะเร็วครับห้ารอบนะครับอ่าโทษทีครับห้านาทีนะครับออกทีนะครับ อ่ามาครับนี่ครับ เจอสูตรห้องแบบนี้ครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับแทงตามกันได้เลยครับเลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับแล้วก็ตัวสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับติดต่อกันนะครับ สำหรับห้องที่มีเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับอย่างห้องสามห้องสี่ครับห้องหนึ่งห้องสามห้องสี่นี้ครับ ตัวเลขจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับติดต่อกันครับก็สามารถแทงหากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีครับ ถ้าเล่นห้องเฉพาะแถบสีน้ำเงินแบบนี้ครับต้องเดินสูตรด้วยการแทงทบเท่านั้นนะครับ นี่ครับแทงทบคือเพิ่มจำนวนเงินนะครับตัวเลขจะผิดไม่เกินสามรอบติดต่อกันครับอย่างห้องสามนี่ครับหนึ่ง สอง สามแล้วเข้าครับหนึ่ง สอง สามแล้วเข้าแบบนี้ครับห้องที่สี่ครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูตัว สูตรที่ดีที่สุดนะครับต้องขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับรอบที่เจ็ดสิบสามครับให้เลขคู่รูดหลังครับ นี่ครับแอดมินก็แทงตามไปแล้วนะครับตัวนี้ครับคือเลขคู่รูดหลังทั้งหมดนะครับคือตัวเลขทั้งหมดนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นสถิตินะครับสำหรับตัวสูตรห้องนี้ครับว่าเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ครับหากไม่เข้าก็สามารถแทงทบได้ทันทีนะครับสำหรับตัวสูตรห้องแบบนี้นะครับ ตัวเลขจะผิดไม่เกินสามรอบครับ อ่ะโอเคครับรอบที่สิบมาไหมครับนี่ครับรอบที่สิบมาไหมครับอ่ะ ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับไม่มาครับเดี๋ยวแอดมินพาทบไปนะครับ ถ้ายังขึ้นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้อยู่ครับสามารถแทงทบได้นะครับให้เลขคี่รูดหลังครับ มาต่อกันเลยครับรอบที่เจ็ดสิบสี่ครับนี่ครับ ก่อนหน้านี้เข้ามาเก้ารอบติดนะครับรอบที่สิบไม่มานะครับเดี๋ยวเรามาตามรอบนี้กันครับ อ่ะมาเลยครับห้องที่สองตามต่อครับห้องเดิมครับตามต่อห้องเดิมครับ รอบที่เจ็ดสิบสี่ครับ มาที่หน้าเว็บครับ อ่ะมาที่ตรงนี้ครับยี่กี่เฮียหมาห้านาทีครับ ตรงนี้ครับ ออกผลค่อนข้างที่จะเร็วครับห้านาทีครับทันใจครับซื้อง่ายครับจ่ายเร็วครับ รอบที่เจ็ดสิบสี่ครับ ไปเลยครับสองตัวบนครับดูตรงนี้นะครับ สูตรห้องที่สองครับให้สองตัวบนครับรอบที่เจ็ดสิบสี่แล้วก็อัตราความแม่นยำครับทบไม้ที่หนึ่งทบไม้ที่หนึ่งก็คือเพิ่มจำนวนเงินรอบที่หนึ่งครับหนึ่งรอบนะครับจะผิดไม่เกินสามนะครับ อ่าตรงนี้ครับสูตรให้เลขคี่ครับรูดหลังครับตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้คือเลขคี่รูดหลังทั้งหมดนะครับอ่าคือตัวเลขทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเรากดรูดหลังก็จะขึ้นมาทันทีครับแบบนี้ครับทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้คือสถิตินะครับว่าสำหรับตัวห้องนี้ความแม่นยำมันบอกความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะมาเลยครับเลขคี่รูดหลังครับไปครับเลขสองตัวบนครับอ่ะ รูดหลังครับมันสำหรับตัวเว็บนะครับก็จะมีสิบเก้าประตูรูดหน้ารูดหลังนะครับให้ดูรูดหน้ากับรูดหลังนะครับถ้าแทงตามสูตรนะครับ รูดหลังครับเลขคี่ครับเลขคี่รูดหลังแบบนี้ครับ มาที่รูดหลังครับแล้วก็ไปที่เลขคี่ครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าครับ อ่ะมาเลขคี่เสร็จนะครับ เลื่อนดูแล้วครับราคาการจ่ายครับแล้วก็เพิ่มจำนวนเงินไปครับเมื่อสักครู่แอดมินไม่ถูกนะครับก็ตามต่อกันได้เลยเลยนะครับถ้าไม่เข้าตามต่อได้เลยครับ ยืนยันส่งโค้ดได้เลยครับแทงทบไปนะครับ เรียบร้อยครับรอบที่เจ็ดสิบสี่ครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับรอบที่เจ็ดสิบสี่นะครับสูตรให้เลข เลขคี่รูดหลังครับนี่ครับ รอบที่เจ็ดสิบสี่ก็แทงตามครับแล้วรอผลอีกสองนาทีครับออกผลค่อนข้างที่จะเร็วนะครับสำหรับตัวสูตรหวยยี่กี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเว็บ ของเรานะครับที่เราสูตรมาเจาะครับออกผลทุกๆห้านาทีครับอ่า นี่ครับ สำหรับตัวเว็บนะครับก็จะมีโปรสมาชิกใหม่นะครับตัวนี้นะครับที่แอดมินเอาสูตรมาเจาะครับเป็นเว็บนี้เลยครับ อ่านี่ครับมีโปรหลากหลายมากมายนะครับสำหรับตัวเว็บครับอ่านี่ครับมีรางวัลแจ็คพอตให้ด้วยครับ รางวัลแจ็คพอตครับนี่ครับ ทุก หนึ่งพัน ครับได้หนึ่งแต้มครับ รับรางเงินรางวัลเกือบแสนนะครับอ่าตรงนี้ครับแทงรางวัลแจ็คพอตครับแทงรางวัลแจ็คพอตครับ แจกทุกวันนะครับสำหรับตัวเว็บนี้ครับรางวัลแจ็คพอตเนี่ยครับนี่ครับ ล่าสุดครับรางวัลแจ็คพอตครับ หนึ่งแสนสองหมื่น สองพันครับห้าสิบเอ็ดบาทครับนี่ครับแจกทุกวันครับแจกวันละเป็นแสนครับสำหรับเว็บนี้ครับ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราก็รอผลอีกหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีครับ อ่ะกลับมาดูที่ตัวสูตรกันก่อนนะครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรครับระหว่างที่รอผลครับ ก็ตัวสูตรตรงนี้ครับแอดมินก็ตามห้องที่สองนะครับแล้วก็แทงทบไปครับนี่ครับรอบนี้นะครับ แทงทบไปครับถ้าเกิดขึ้นห้องแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับแทงทบไปเลยครับสูตรจะผิดไม่เกินสามรอบนะครับแล้วก็มีความแม่นยำสูงครับนี่ครับรูปยิ้มสีเขียวตรงนี้คือเข้านะครับนี่ครับเก้ารอบติดครับถ้าเปิดมาเจอตั้งแต่รอบแรกครับก็ยาวๆเลยครับ ซื้อตามสูตรยาวๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังนะครับ ไม่ต้องไปดูตามห้องต่างๆครับครบจบที่เดียวนะครับตรงนี้เลยครับดูสถิติย้อนหลังได้ครับล่าสุดออกห้าเก้าครับ เดี๋ยวรอบนี้แอดมินจะพา มาลุ้นอีกทีหนึ่งครับนี่ครับถ้าเจอห้องแบบนี้ไม่ต้องหนีไปไหนครับ เปิดแล้วจิ้มแทงตามกันได้เลยครับสำหรับตัวสูตรนะครับ สูตรเป็นการคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ นะครับเป็นการคำนวณตัวเลขวิเคราะห์ด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตรงนี้ครับสถิติเขียวๆมาไหมครับตรงนี้ครับมาไหมครับตรงนี้ นี่ครับ สำหรับตัวสูตรนะครับต้องมาแล้วครับแบบนี้ครับโอเคครับนี่ครับเสียงเครดิตเข้าแล้วครับเสียงเครดิตเข้าแล้วครับแบบนี้ครับ สถิติครับต้องขึ้นแล้วครับสีเขียวแบบนี้ครับเสียงเครดิตปรับแล้วครับ เงินเข้าแล้วครับถูกหวยครับ เดี๋ยวรอตัวสูตรปรับนะครับหลังจากหวยออกครับ จะนี่ครับโอเคครับนี่ครับ สถิติขึ้นแล้วครับสีเขียวครับรูปยิ้มขึ้นมาครับถูกหวยแล้วครับง่ายๆครับ ซื้อแทงตามครับแล้วก็รูดแทงตามกันได้เลยครับ ถ้าเจอห้องแบบนี้ครับแทงตามกันได้เลยครับ ไม่ต้องหนีไปไหนนะครับเปิดสูตรแล้วก็จิ้มแทงตามกันได้เลยครับ กลับมาที่หน้าเว็บกันก่อนครับว่าเครดิตเข้าหรือยังครับเงินถูกหรือยังครับนี่ครับ ก่อนนั้นรอบที่แล้วรอบที่เจ็ดสิบสามไม่เข้านะครับแอดมินก็แทงทบกันเลยครับนี่ครับ รอบที่เจ็ดสิบสี่ครับแทงทบเพิ่มจำนวนเงินครับก็ได้ครับเข้ามาแล้วครับสีเขียวแบบนี้ครับจ่ายมาแล้วครับ อ่ะกลับมาที่ตัวสูตรนะครับนี่ครับสถิติเข้าสวยๆยาวๆแบบนี้ครับซื้อตามง่ายๆครับกับสูตรหวยยี่กี่ doglottoai ครับ สนใจสูตรนะครับหาเงินง่ายๆแบบนี้ครับกับสูตรหวยยี่กี่ครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ แอท doglottoai นะครับใส่แอดนำหน้ากันเข้ามาด้วยนะครับมีแอดมินคอยสอนแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ สำหรับตัวสูตรของแอดมินนะครับ นี่ครับสนใจสูตรนะครับ แล้วก็สถิติแบบนี้ครับ หาเงินง่ายๆ ซื้อแทงตามกันง่าย ๆครับ แบบนี้ครับ หาเงินได้ทุกวันครับกับสูตรหวยยี่กี doglottoai ครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ แอด doglottoai ใส่แอดนำหน้านะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับกับสูตรหวยยี่กี doglottoai ครับสถิติสวยๆ หาเงินง่ายๆ ได้ทุกวันแบบนี้ครับ กับสูตรหวยยี่กี doglottoai ครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอดมินรออยู่นะครับ สวัสดีครับ